เขาทำงานนี่เขาให้วันหนึ่งเท่าไหร่อยู่ประเทศไทย
วันหนึ่ง400ครับผม
นี่น้องผมนะครับที่มาทำงานอยู่เมืองไทยนะครับเขาให้วันละ400ตอนแรกๆเข้าไป
ใช่ 350
350นะครับ
ใช่
ก็เขาก็เริ่มขยับขึ้นให้เป็น
ใช่เป็น400
400แล้วนะครับทุกคนครับตอนนี้นะครับก็ทำงานก็อดทนเอาดีกว่าทำงานอยู่ที่บ้านเราเนาะ
ก็ถือว่าดี รายได้ก็ดีกว่าอยู่ที่บ้าน
ครับ ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครั
บัมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องชายนะครับทุกคนครับพอน้องชายผมเขาเพิ่งเลิกงานนะครับก็เลยแบบจะมาถามข่าวผมทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนี่เป็นจังเลยทำไรบ่พอไหวบ่
บสวัสดี ครับ ก็ ดีอยู่นะครับพี่ก็ดีอยู่ทำได้ดีอยู่
ทำรู้สึกแบบราบรื่นบ่หรือว่าจังเลย
ใช่ ก็ถือว่าราบรื่นนะครับเพราะว่าเจ้าของร้านเขาก็ใจดีแล้วก็
อืม ครับ
เลี้ยงข้าวด้วย
อ๋อกินก๋วยเตี๋ยวฟรี
ใช่ ใช่กินก๋วยเตี๋ยวฟรี
เริ่มลวกเส้นทำเป็นหรือยังเข้ามาอยู่แล้ว เป็นอาทิตย์แล้ว
เออก็ ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ก็ยังพอทำได้อยู่
อ๋อพอทำไรนะครับลูกค้าเยอะนี่ก็คืองงๆเนาะ
ใช่ ใช่เพราะว่าเพิ่งเข้ามาทำไงยัง
ครับผม
ทำอะไรไม่เป็นเท่าไหร่
นี่ครับผมก็น้องชายผมเพิ่งเข้ามาแล้วก็เป็นอย่างเลยรสชาติก๋วยเตี๋ยว อยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็เฝอที่บ้านเฮารสชาติ
ก็แตกต่างกันนะครับถ้าก๋วยเตี๋ยวที่นี่เขาจะใส่แบบ อะไรนะเป็นน้ำส้มอะไรประมาณนี้น้ำส้มอะไรใช่มัน
อ๋อเป็นน้ำส้มสายชู
ใช่มันก็จะแตกต่างกัน
หรือว่าน้ำมะนาวครับผมถ้าอยู่ที่เรานี่คือมะนาวหรือว่าบะเซอร์เลยเนาะ
ใช่ ใช่ ก็มี
ก็มีบ้าง
น้ำมะเร็น <chuckles>
น้ำมะเล็นอยู่ที่บ้านเราจะกินน้ำมะเล็นเนาะนี่ก็อายลืมเลยอะไรว่าอยู่ที่บ้านเรานี่กินน้ำมะเล็น
ใช่ ใช่มีน้ำมะเร็นแล้วก็มีพริก
ครับผมและ อืม
เอาไว้กับ <chuckles> ประมาณนี้
ครับ เขาทำงานนี่เขาให้วันหนึ่งเท่าไหร่อยู่ประเทศไทย
วันหนึ่ง400ครับผม
นี่น้องผมนะครับที่มาทำงานอยู่เมืองไทยนะครับเขาให้วันละ400ตอนแรกๆเข้าไป
ใช่ 350
350นะครับ
ใช่
ก็เขาก็เริ่มขยับขึ้นให้เป็น
ใช่เป็น400
400แล้วนะครับทุกคนครับตอนนี้นะครับก็ทำงานก็อดทนเอาดีกว่าทำงานอยู่ที่บ้านเราเนาะ
ก็ถือว่าดี รายได้ก็ดีกว่าอยู่ที่บ้าน
ครับ ครับผมเพราะว่าเป็นอะไรที่น้องมันไม่ค่อยออกกล้องด้วยครับเพราะว่าน้องมันก็ทำงานแล้วก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยมาแล้วก็
ใช่
มันล้านะครับบางทีก็ยืนเยอะบางวันก็ลูกค้าเยอะครับผม
ก็เลย ใช่ก็เลยไม่อยากเข้ากล้อง
<laughs> ไม่จะเข้ากล้อง
<chuckles>
แล้ว พอมื้อนี้เลิกงานนิดนึงเลิกงานไวนิดนึงเนาะก็เลยแบบว่าพอมีกำลังแบบว่าลูกค้าก็เงียบเลยเนาะเลยแบบว่าอยากออกกล้องกับพี่ชายนะครับเลยว่า
ใช่ ใช่เลิกงานไว ใช่
ชวนทำคลิปนะครับก็มีหลายคนครับที่มาให้กำลังใจน้องชายของผมนะครับที่แบบจะมาอยู่เมืองไทยบอกว่าหางานให้น้องทำได้เลยนะครับก็ผมก็หางานให้น้องทำได้นะครับก็คือขายเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับทุกคนครับก็บอกเลยว่าเจ้านายไทยเป็นยังไงบ้างใจดีไหมใจดีมากเนาะ
ใจดีใจดีครับผมครับ
ก็คือเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเลยก็
ใช่เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ
ไม่ต้องซื้อ ก็เท่ากับวันหนึ่งก็ตกเป็น500ก็ว่าได้เนาะ
ใช่ ใช่ ก็ตกเป็นประมาณวันละ500ถ้ารวมค่าข้าวด้วย
ครับผม ค่ากินด้วยเนาะ
ใช่ค่ากินค่าข้าวด้วย
กินวันหนึ่งกี่มื้อ
ก็ปกติ
สองครั้ง
2 ครั้งเพราะว่า
คำว่า เขากี่มื้ออ่ะน้องจะยังงงๆไม่เข้าใจคิดว่าสองมื้อคิดว่าเป็นมื้อวานนะครับทุกคนครับกับพรุ่งนี้นะครับแต่ที่จริงอ่ะสองมื้อก็คือคนไทยเขาเรียกว่า กินตอนเช้ากินตอนเย็นหรือว่ากิน
ตอนบ่าย
นั่นแหละ
อืม
ครับบ้านเราก็กินตอนเช้าตอนเย็นตอนบ่ายแบบนี้แหละครับ
ใช่
<chuckles> สองมื้องงนะทุกคนครับน้องมันยังไม่เข้าใจเขาเรียกว่ากินข้าวกี่มื้อก็เรียกว่ากินข้าวกี่ครั้งต่อวันหนึ่ง่
ใช
สองครั้ง
ใช่
ถ้าหิวก็กินสามครั้ง ก็คือกินได้เนาะแต่ก็อยู่ตรงที่ว่าว่างๆค่อยกินหิว่
อืม ใช
อืมก็นี่เลยครับที่
ใครมาอีกเนาะข้างหลัง
เป็นยังไงบ้างทำงานอยู่ที่เมืองไทยอยากเข้าเที่ยวกรุงเทพไหม
ก็อยากเข้านะครับแต่กลัวไม่ได้หยุดงานเพราะว่า
อ่า <chuckles> เพิ่งเขาทำด้วย
ใช่ เขาก็ว่าหัวหน้าเขาก็ไม่อยากให้หยุดเพราะว่าจะเสียรายได้ <chuckles>
ครับ อืม ครับผมเพราะว่าเราทำไปแล้วก็ได้วันละ400ถ้าเราหยุดไปวันละ400ก็คือหายแวบ
ใช่แล้ว ก็คือหายแบบได้เป็น
ก็คือได้จ่ายอีกได้ฉกกระเป๋าตังค์เอาอีก
ใช่เพราะว่าเงินเดือนนี่เขาจะไม่ให้เป็นเดือนเขาจะให้เป็นรายวันนะครับ
อ่า ครับผม อยากบอกเพื่อนอยู่ทางบ้านนะครับว่าอยากมาทำงานอยู่เมืองไทยบ่หรือว่าแนวเลย
มาทำที่นี่ก็ดีนะครับเพราะว่ามันได้เงิน เงินสูงกว่าอยู่ที่ลาว
บะที่ลาวเราเนาะ
ใช่ ถ้าเป็น1,000อยู่ที่นี่ถ้าไปออกที่เงินลาวก็ตกอยู่ประมาณ
มัน 600,000กว่า
600,000กว่านะใช่
660,000นะ
ใช
660,000ก่ว่านะอยู่บ้านเรานะ
ใช่
คันว่าทำงานอยู่ที่บ้านเราก็ วันหนึ่งตกอยู่
ถ้าส่วนมากเขาจะไม่ให้เป็นวันอยู่ที่ลาวถ้าเป็นเดือนน่ะ
เป็นเดือน
เดือนหนึ่งประมาณ ล้านกว่าๆแล้วก็บางบ่อนบางที่ก็2 ล้านประมาณนี้2 ล้านกีบใช่ก็แล้วแต่ที่
ก็แล้วแต่ที่เนาะ ค่าร้านกว่าๆนี่ก็คือเช่าห้องไปก็คือหมดแล้วก็คือเหลือแล้วเนาะ
ใช่ ถ้าเงินลาวก็ถ้าอยู่ล้านกว่าก็ถ้าตกเป็นเงินที่นี่ก็ประมาณ2,000กว่าประมาณนี้แหละใช่
แต่ก็นี่คือน้องของผมนี่ครับอันนี้ก็คือเป็นนาฬิกาของผมซื้อนะแต่ว่าน้องมันใส่น้องมันชอบครับ
พี่ชายให้ <chuckles> ผมยังไม่มีตังค์ซื้อหรอกแต่พี่ชายซื้อให้
<laughs> อันนี้คือเป็นของขวัญวันเกิดพี่นะ
ใช่ของ ขวัญของอะไร
ของขวัญวันเกิดพี่
นาฬิกาของพี่ชายแต่พี่ชายให้ใส่ก็เลยใส่ไปก่อน
อ่า 900 <laughs> คืนด้วยนะ900 <laughs> ก็ซื้อนานแล้วอันนี้2
ไว้มีตังค์ก่อน
ปีแล้วนะคือเนี่ยแต่ก็ให้น้องมันเปลี่ยนแบตเอา
ไม่มีตังค์ก่อน
ก็ อยากบอกว่าเดี๋ยวอยากครับว่าตัวเองพอมีเงินขึ้นอยากพาพ่อแม่มา เที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยบ่
ถ้ามีเงินเยอะก็อยากพาเขามาเที่ยวนะอยากให้มาดู
พามาเนาะ ประเทศไทย
ใช่ที่แบบประเทศเจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณนี้
ครับผมเจริญมากเนาะเมืองไทยเนาะ
ก็อยากพาเขามาอยู่ ใช่
ขนาดห้องน้ำ ยังไม่ได้กดโทรสีเลย <laughs> ยังมีหัวก๊อกบิดเนาะ
ใช่
<laughs> ยังเป็นที่อัตโนมัติฉีดใช่ไหม
เออ
<laughs> โอ้โหนี่ครับ
อืม
พอได้เห็นสาวไทยเป็นไงน่ารักไหมสวยบ่
ก็สวยนะก็น่ารัก
น่ารักเนาะ
สวยใช่
สวยข้าสาวไทยนี่จะสวยสวยกว่าอยู่ชาวบ้านเราเห็นบ่เขาจะรู้สึกแบบสาวคนไทยอ่ะ
มันก็
รู้สึกแบบเป็นลูกคนหนูอ่ะเห็นบ่พอได้เห็นนะเป็นยังไง
มันก็เหมือนกันนั่นแหละก็สวยหมดนั่นแหละใช่
สวยแต่ว่าเขารู้สึกแบบเป็นลูกคนหนูอ่ะ
ถ้า ใช่แต่ที่นี่มันก็เจริญกว่าไงมัน
แต่งตัวสวยอ่ะนะ ครับ
อะไรก็ก้าวหน้าไปกว่าไงก็เลย
แต่อยู่ที่บ้านเรานี่ก็จะรู้สึกแบบผู้สาวก็แบบสวยแบบบ้านๆแบบนี้เนาะ
ใช่ช่วยแบบบ้านส่วนมากเขาจะไม่ค่อยแต่งหน้าเลย
ครับผมสาวที่บ้านเราจะไม่ค่อยแต่งหน้ากันแต่ว่าคนไทยก็จะ
ใช่ แต่งหน้า <chuckles> แต่งหน้าเสริมหลัง
แต่งหน้ากันนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับ ครับผมแล้วก็ จะมีความเป็นเสน่ห์ของเป็นสาวไทย
ใช่
เขาว่าสาวบ้านเฮานี่ก็คือแบบ
ก็คือธรรมชาติ
ธรรมชาติของสาวเหนือนะครับ
ใช่
ทุกคนอยากเห็นสาวเหนือบ่ครับทุกคนก็อาจจะเห็นน้องสาวของน้องบ่าวนะครับแต่ว่าน้องสาวน้องบ่าวก็คนขี้อายอายทุกคนครับนี่แหละคนยอดหวยนะครับ
อืม
จากฟ้าท้ายคลิปก็แบบโอ้ยตะบึดตะปื้อนะทุกคนครับก็น้องบ่าวก็อะไรแบบ
คนขี้อาย
จะฟื้นอะไรแบบนี้ครับจะถ่ายนะครับว่าถ่ายอะไรซ้ำไรก็ถ่ายนะครับถ้าไม่ถ่ายก็คือไม่อยากถ่ายนะครับเราถ่ายไปน้องมันก็ ไม่ค่อยจะเต็มใจอะไรแบบนี้ครับทุกคนครับน้องก็เลยไม่ค่อย
เพราะว่าเป็นคน ขี้อายกล้อง
ใช่พอถ่ายรูปถ่ายหยังน้องมันก็ไม่ค่อยมีจะว่าผมอ่ะเป็นคนขี้อายแต่ก็จะอยากทำอะไรแบบนี้นะครับก็เลยแบบว่าอยาก
ก็เลย
มีความรู้ให้น้องบอกว่าเผื่อวันหนึ่งน้องมันอยากจะทำช่องทำอีหยังนะครับ ก็ พาทุกคน มา ออกให้น้องออกกล้องนะครับหลายคนอาจคิดถึงนะครับหรือว่าหลายคนอยาก ให้น้องบ่าวหางานให้น้องได้เลยนะครับทำงานอยู่ที่ประเทศไทยบอกเลยครับเข้ามาอีกประมาณสัก 2-3 มื้อนะครับก็น้องชายของน้องบ่าวเขาก็หางานทำได้แล้วครับก็
อืม
บ่ต้องเป็นห่วงหยังแล้วเนาะ
ใช่
ครับผมเขาว่าก็มีงานเฮ็ดแล้วครับอยู่ที่เมืองไทยนะครับเขาว่าแรงงาน แต่ก่อนน่ะ คนก็กลับออกนอกประเทศหลายนะครับคนเพื่อนบ้านเฮานะครับแล้วก็ คนลาวเฮาตอนนี้ก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาหลากหลายเหมือนกัน
ใช่ก็
หรือว่า มาแบบตัวเองด้วยหรือว่ามากับเพื่อนกับฝูงนะครับหรือว่ามากับเป็นกลุ่มแรงงานคนลาวเรานะครับก็นี่คือเป็นน้องชายของผมที่เข้ามาอยู่กับพี่ชายนะครับ
ครับ
บอกเลยครับว่าอยู่ห้องเล็กๆหรือว่าอยู่คอนโดยังไง
ใช่อยู่
อยู่ตึก
ตึก ตึก
5 ชั้น 10 ชั้น
อ่าใช่
<laughs> อยู่บ้านเรานี่คือ
ก็อยู่กับบ้าน
อยู่แต่ภูเขา <laughs> อยู่แต่ภูเขานะครับ พอแล้วไล่มาเห็นอยู่ที่เมืองไทยยังไงในตัวเมืองเขามีภูเขาวะ
ไม่มีนะครับไม่เหมือนอยู่ที่ประเทศลาว
ประเทศลาวเนาะ
ใช่
บอกเลยครับที่มาได้มาเห็นในประเทศไทยนี่คือ
แต่ถ้าอยู่ถ้ารวมๆก็ ที่ประเทศลาวก็ดีนะมันจะเป็นแบบธรรมชาติแบบมีป่าไม้อะไรแบบนี้ภูเขามี
อ่า อืม ครับ
แม่น้ำอะไรก็เป็นแบบธรรมชาติแบบพื้นบ้าน
อ่า ครับผมแต่อันนี้คือเป็นในเมืองแต่คำว่ายองว่าประเทศไทยอ่ะธรรมชาติเขาก็มีนะ
มี
ธรรมชาติของเขาอ่ะยิ่งอุดมสมบูรณ์กว่าบ้านเราอีก
แต่มันไม่เหมือนไงมันแตกต่างกันที่มี
เออมันแตกต่างกันแต่ว่าที่บ้านเรามันเป็นภูเขาล้วนๆเลยคือแบบซิกซอกเลยอะเนาะ
ใช่ แต่มันก็สวยอ่ะ <laughs> เออ
เออมันก็สวยคนละแบบกัน น้องเคยเห็นอย่างที่อ้ายไปเที่ยวเขาใหญ่มาธรรมชาติของเมืองไทยเป็นไง
เห็น
เห็นนะสวยนะ
ใช่สวย
อยากไปปะ
อยากไปอยู่
อยากไปอยู่ก็ไกลอยู่นะครับประมาณ200กว่าโลครับ
แต่
เขาว่าลองมาเนาะเขาว่าอ้ายพอมีกำลังจะพาไปเที่ยวด้วยอยากไปเห็นทะเลมากกว่าเนาะ
ใช่
คนลาวนะครับ
แต่
กำลังทรัพย์
น่าจะไม่ได้ไปดูทรง <laughs> เพราะว่าทำงาน
อืม <laughs> ทำงานดูสงกรานต์นะครับหรือว่าปีใหม่ครับว่าพอมีกำลังนะครับพอแบบหยุดงานหลายมื้อนะครับเดี๋ยวจะพาน้องชายออกไปเที่ยวทะเลนะครับใกล้ที่สุดก็คือเป็นทะเลบางแสนนะครับหรือว่าจะไปเที่ยวพัทยาก็ได้
ใช่ ใช่
<laughs> พัทยาเอ้ย ไปเที่ยวพัทยาครับหรือเคยรู้ไหมเคยได้ยิน
พัทยา เออ เคยได้ยิน
อ่า
ไม่เคยไป
ที่นู้นน่ะก็เจริญเหมือนกรุงเทพเหมือนกันแต่แค่แตกต่างนิดนึงที่นู้นก็ฝรั่งเยอะ
อ๋อ
ฝรั่งเยอะกว่าที่แถวเราอยู่อีก อย่างเหมือนกรุงเทพอะแต่กรุงเทพน้องก็ยังไม่เคยรู้อีก
ยังไม่เคยไปใครจะไปรู้
ฝรั่งเยอะเหมือนแบบเมืองฝรั่งเลยอ่ะพัทยาสาวก็เยอะ เออ ที่นู้นอ่ะแล้วเล่นน้ำทะเลอีกโอ้ยสาวฝรั่งนะเขาใส่แค่กางเกงใน <laughs> กับเสื้อ
พูดเบาๆหน่อย
โซสลีม
<laughs> พูดเสียงดังเกินไป
เต้ เออ <laughs> พูดเสียงดังนะ
<laughs> พูดเสียงดังเดี๋ยวเขาด่าเอา
<laughs> น้องวัวพูดเสียงดังนะครับก็ไว้มีโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวพอเก็บตังค์ไหนสักนิดนึงเดี๋ยวผมจะพาน้องออกไปเยี่ยมยามทะเลนะครับเขาน้องบ่าวเคยแล้วไปเห็นแล้วครับว่าทะเลเมืองไทยนี่เป็นอย่างไรผมบอกเลยครับสวยงามมากนะครับ
อ่า อ่า
มีความฝันอยากตั้งใจไปเห็นทะเลซะแล้ว
ก็อยากไปดูนะ
<laughs> อยากไปเบิ่งเนาะ
ใช่
เขาว่าหยุดงานประมาณสักหนึ่งมื้อสองมื้อเนาะวิ่งไปแล้วก็กลับ
ใช่แล้วเขาวิ่งไป
ตอนเย็นเอาครับผม
ใช่
ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่
ครับผม
ให้กำลังใจน้องชายของน้องบ่าวนะครับที่ ได้เข้ามา เที่ยวนะครับหรือว่าได้มาชมอยู่เมืองไทยนะครับแล้วก็มาเลยทำงานหรือเฮ็ดงานเฮ็ดนะครับก็ช่วงนี้ก็ ทำงานบางครั้งก็ได้หยุดเพราะว่า
ใช่
เรายังไม่มีบัตรแรงงาน แล้วก็เป็น เรียกอะไรนะตม.ลงมาด้วยนะครับแต่ก็ยังยินบอกว่ายังไงเถ้าแก่ เขาจะทำเป็นใบแรงงานให้ใช่ปะ
ใช่
ก็ เหมือนแบบว่าไปยังเขาพาไปอะไรนะไปตรวจฉี่บ่
ใช่เขาจะ
<laughs> ไปตรวจสุขภาพแล้ว
แบบ อะไรเจ้าของร้านเขาจะพาไปทำบัตรแรงงานนะครับใช่
อ่า ผมไปเห็นบอกว่าวันหนึ่งหยุดไปตรวจฉี่แล้วไปตรวจสุขภาพแล้ว
ใช่เพราะว่าเขาจะทำบัตรแรงงานให้ถูกตามกฎหมายของที่ประเทศไทยนี้นะครับ
อืม ครับผมก็ตกเท่าไหร่นะเขาบอกนะเถ้าแก่บอก
ประมาณ หมื่นกว่าๆนี่แหละแต่หัวนั่นไปเลยนะครับ
หมื่นกว่าๆนะครับ
แต่เจ้าของร้านออกให้ก่อน
ก็แล้วค่อยจ่ายฟอนไปนี่นะครับเจ้านายคนไทยนะเขาใจดีนะขนาดเราจะอยู่กับเขานี่คือเขายังจ่ายฟอนให้เราเลยบัตรแรงงานนี่นะครับ
ค่อยจ่ายผ่อน ใช่ ใช่เขายัง ออกให้ก่อนแล้วให้เราจ่ายผ่อนให้เขา
ครับผม ครับผมนี่คือน้องมันเพิ่งเข้ามาอยู่นะครับแต่ก็ไปต่อพาสปอร์ตทุกๆ2 เดือนนะครับ ครับผมแล้วผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับที่ทุกคนให้กำลังใจของน้องบ่าวนะครับทุกคนครับที่เป็นกำลังใจให้น้องบ่าวที่มาอยู่เมืองไทยนะครับแล้วก็ทางน้องชายของผมที่เขามาแรกๆนะเปิดหูเปิดตาบ้างมาอยู่เมืองไทยยังไง
ครับผม ใช่ ครับ
รถก็โคตรเยอะเลยเนาะ
เยอะ <chuckles>
<laughs> รถหรูๆทั้งนั้นเลยอยู่ที่บ้านเรานี่ไม่มีรถวิ่งเนาะ
ไม่มี
<laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ